สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะวันนี้เราจะมาบอกวิธีอัพอุปกรณ์กันนะครับผมเคยบอกแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้จะทำตัดออกมาเป็นคลิปแยกเลยคนที่เข้ามาค้นหาใหม่จะได้เจอเลยนั่นเองนะครับไปถ้าพร้อมแล้วลุยกันครับผม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือจะ
10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์
ไม้ เติม
ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
พิเศษจากทาง Richman Shop นะครับแจกยับต้อนรับพี่น้องไอดอลคาโฮโนะและเคียโตะนะครับสำหรับเกม Black Clover M นะครับระยะเวลาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 ประกาศผลวันที่ 8 นะครับผม รายละเอียดตามนี้เลยครับของรางวัลนะเป็นเพชรครับโอ้โห 1,300 เพชรแบบพรีเมียมบวก260 เพชรเป็นรางวัลใหญ่นะ1รางวัลรางวัลที่ 2 เป็น650 เพชรแบบพรีเมียมบวก75เพชรนะครับ2รางวัลแล้วก็รางวัลพิเศษก็คือแคปชั่นโดนใจเป็นแพ็คอัญเชิญรายสัปดาห์1รางวัลนั่นเองนะครับกติกาครับนั่นก็คือกดไลค์กับโพสต์ที่ผมจะลง ลิงก์ในใต้ description นี้นะครับผมแล้วก็โชว์รูปทีมที่ภูมิใจที่เล่นอยู่พร้อมคำขิงอ่ะพร้อมกับกดติดตามเพจและก็แท็กเพื่อนอย่างน้อย1คนนะครับผม อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ เอาละครับตรงนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าเซิร์ฟไทยตอนนี้กำลังหาอุปกรณ์ LR กันอยู่ใช่ไหม ก็จะตันๆกันตรงที่ว่าได้อุปกรณ์ LR มากับประดับ LR มาครบทุกชิ้นนะครับในตัวหนึ่งแล้วก็ทำเซตอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็หาออปชั่นลองก็รีหินกันไปถ้าเกิดไม่ได้ออฟที่ต้องการก็ ฟาร์มใหม่หาของใหม่นะครับผมทีนี้ผมจะมาบอก เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือการอัพดาวครับการอัพดาวเนี่ย มันจะเพิ่มพลังไปได้ต่อซึ่งมันเป็นระบบใหม่ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟไทยยังไม่มีนะ เซิร์ฟญี่ปุ่นเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยกับแอสตาปีกแอสตา Black Asta ของเรานะครับการอัพดาวเนี่ย มันเต็มอยู่ที่4ดาวนะครับเนี่ยจะได้เห็นได้ว่าตรงนี้เต็มนะครับผมส่วนอันนี้ผมกำลังอัพอยู่ นี่เลยเดี๋ยวผมอัพให้ดูนี่ฮะ การอัพดาว ดาวที่1ฮะ ดาวที่1จะใช้1อุปกรณ์ซ้ำนะครับ จะเห็นได้ว่าอันนี้ผมจะไปดาวที่3จะใช้3อุปกรณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดาวที่1ใช้1อุปกรณ์ดาวที่2ใช้2อุปกรณ์ดาวที่3ใช้3อุปกรณ์และดาวที่4ใช้4อุปกรณ์รวมเป็นทั้งหมด10ชิ้น10ชิ้นที่ต้องเหมือนกับ ที่เราใช้อยู่ นั่นก็คือถ้ารวมของตัวมันเองจะเป็น11ชิ้นถูกต้องไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าพลังจะเพิ่มมาขนาดไหนตอนนี้แอสตาของผมพลัง 13,771 ถูกต้องไหมฮะ ผมจะอัพชิ้นนี้เพราะว่าผมฟาร์มมาแล้วนะครับผมฟาร์มมาแล้วใช้อุปกรณ์เหมือนกันนั่นก็คือ อันนี้มันจะเป็นเซตเพนนะ เป็นของชิ้นส่วนโล่นะครับผมชิ้นส่วนเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ใช้ 300,000 ในการอัพครั้งหนึ่งนะครับผมผมกดไปตรงนี้ มาดูกันว่าพลังจะเพิ่มมาเท่าไหร่ เพิ่มไป พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมา 1,858 นะครับ ไปดูกันว่า พลังเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นมาประมาณ ไม่ถึง 200 ไม่ถึง 200 แต่ถ้าเกิดรวมๆแล้วมันจะเยอะนะครับ รวมๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดทำได้ดาวเต็มทุกอัน มันจะเยอะนะครับผม มาทีนี้มาดูกันต่อ เมื่อกี้ใช้ 300,000 ต่อไปใช้ 400,000 นะครับ แปลว่าขั้นแรกใช้ 100,000 ขั้น 2 ใช้ 200,000 ขั้น 3 ใช้ 300,000 ขั้น 4 ใช้ 400,000 แล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ระบบนี้มาทุกคนตังน่าจะเป็น 10 ล้านกันแล้วนะครับผมดูตังผมตอนนี้ 56 ล้าน นี่ขนาดผมทำของสุดขนาดนี้ <laughs> ตังผมยังเหลือ 56 ล้านเลยนะครับผม คือผมจะบอกว่าเกมอ่ะมันมีจุดที่ตันนะครับ ก็คือไปต่อไม่ได้แล้ว ถ้าหาประดับ LR ไม่ได้ ผมพยายามหาประดับ LR อยู่นะ ซึ่ง คลิปกายก็สุ่มไป100ชิ้นใช่ไหมผมก็สุ่มไปเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะ สุ่มไปเหมือนกันทำคือหินส้มผมทำคลิปไปแล้วนะครับ วิธีการหาหินส้มแล้วก็วิธี craft ประดับ ซึ่ง ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้เหมือนกัน อันนั้นเน้นดวงมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ผมจะอธิบาย ต่อเนื่องจากตะกี้นี่นะ ที่อัพอุปกรณ์ ถ้าทำดาวเต็มได้นะ 4 ดาวนะครับ 4 ดาวจะมี option พิเศษขึ้นมาครับ อย่างอันนี้เป็นอัตรา critical ครับ 5.3% แล้ว re option ได้หรือเปล่าล่ะ re option ได้หรือเปล่า ทุกคนคิดว่า re option ได้ไหม คิดว่า re option ได้ไหม นี่ฮะ ถ้าใช้หินขนาดเล็กจะรีได้ข้างบนนะครับ ไม่สามารถล็อกได้นะครับ ถ้าใช้หินระดับกลางจะสามารถล็อกได้ option หนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดใช้หินใหญ่จะสามารถล็อกได้2 option นะครับ อันนี้แค่ข้างบนนะ ส่วนข้างล่างเนี่ย มันคือการใช้ตังครับ มันคือการใช้เงินครับ ใช้เงินรี อันนี้มันเขียนว่ายังรีได้อีก1รอบนะครับผมรีไปแล้ว2รอบ มันรีได้ทั้งหมด3ครั้งครับ รี option ลอง op ที่5เนี่ย op ที่5มันรีได้3รอบ นะครับ รีได้3รอบ ใช้ตังอัพ ใช้ตังในการรี op ถ้าเกิด reset จนเป็นศูนย์แล้ว reset จนเป็นศูนย์แล้ว เดี๋ยวผมหาก่อนว่ามันมีไหม reset จนเป็นศูนย์แล้วมันจะเป็นไอ้นี่ฮะ มันจะเป็นการ ใช้อุปกรณ์ซ้ำ นะครับอันนี้รีไปครั้งเดียวนะครับ ใช้อุปกรณ์ซ้ำครับในการรี ในการต้องหา option ใหม่ option ใหม่ในการรีนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงหาก่อนว่ามีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไม่เห็นภาพกัน อย่างอันนี้ได้ cri dam นะฮะ อันนี้ได้ cri dam อันนี้เหลือ1รอบ แปลว่าผมรีไปหมดแล้ว ผมใช้อุปกรณ์รอง ในการรีไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมดูอีกนิดนึง โอเค อันนี้เหลืออีก2ครั้ง แปลว่า รีครั้งแรกได้ cri dam เลยนะครับ เหมือนจะไม่ต้องรีแล้ว นะครับ อันนี้เหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าเกิดมันเป็น0ครั้ง มันต้องใช้อุปกรณ์ซ้ำครับ อุปกรณ์ซ้ำของมันนะครับ อุปกรณ์ซ้ำของมัน ทีนี้หาอุปกรณ์ซ้ำยังไง นี่ฮะ ผมมีอุปกรณ์ซ้ำ2ชิ้นใช่ไหม อันนี้ยังขาดอีก2ใช่ไหมฮะ เราก็ไปหาครับ สมมุติว่านี่เราได้ option ดีใช่ไหม แล้วก็อยู่ในเซตของเราหรือไม่ได้อยู่ในเซตก็ตาม อย่างไอตัวเนี้ยผมไม่ได้อยู่ในเซตนะ แต่ option มันดีเหลือเกินนะครับผม ก็ไปฟาร์มอุปกรณ์ฮะ ฟาร์มอุปกรณ์ก็นี่เลยฮะ นี่เลยฮะ เนี่ยผมฟาร์มมาแล้วเฮ้ยได้ไหม ไม่ได้ฮะ ได้แต่ระดับ UR ระดับ UR ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ระดับ LR เท่านั้นนะครับ อันนี้ฮะ ทุกคนก็กดมาที่ตรงเครื่องหมายนี้แว่นขยายนะครับ เราก็จะเห็น option ฮะว่าที่เราขาดอยู่คืออะไร อย่างเมื่อกี้ผมมีโล่ดาวใช่ไหมโล่ดาวก็มาหาในนี้ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกอัตรา critical ดาวนะครับ แล้วก็อัตรา critical ปกตินะฮะ แล้วก็โล่ธรรมดานะครับ เมื่อกี้ที่ผมใช้ก็มีโล่ธรรมดาด้วยนะ ต่อไปเป็นเพนครับ เพนนี่ก็จะมีเพนดาวครับ แล้วก็เพนปกติ ซึ่งผมหาตัวเพนปกตินี่อยู่อีก 4 ชิ้นนะสำหรับชิ้นนี้ แล้วก็มันจะมีคีฮะ critical damage ฮะ ไม่ติดดาวฮะ อันนี้ที่ผมหาอยู่นะครับเมื่อกี้มี2แหละ หาอีก 2 เพื่อทำ4ดาวแล้วจะได้ option เสริมขึ้นมานั่นเอง โอเค หวังว่าจะเข้าใจกันทุกคนนะครับ ในการอัพอุปกรณ์ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ ไม่ก็ดูคลิปนี้ใหม่ครับ หวังว่าจะเข้าใจกันนะ ผมกลัวไม่เข้าใจ ผมกลัวอธิบายผิดพลาด ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะฮะ ถ้าอยากได้เสริมส่วนไหนก็คอมเมนต์กันมาครับ เกมน่ะ ตอนเนี้ยเซิร์ฟไทยถ้าใครถึงจุดตันแล้วอะก็ฟาร์มอุปกรณ์รออัพดาวก็ได้นะครับ ฟาร์มเผื่อๆไว้เลย ประมาณ 5 ชิ้น เอ้ยไม่ใช่ประมาณ 10 มันใช้ 10 ชิ้นใช่ไหม ประมาณ 12 ชิ้นขึ้นไปครับ เพราะว่าเผื่อรี option รองด้วยนะครับ แล้วก็เก็บตังค์เผื่อกันด้วยนะครับ ปั้นจริงๆ ปั้นตอนเนี้ยของเซิร์ฟไทยอ่ะปั้นให้มีทีมตีบอส3ทีมเพื่อ 12 ตัวแล้วใช่ไหมแล้วก็ตัว buff ตัวอะไรอีก แต่ว่าตัว buff ตัวอะไรมันก็อยู่ในทีมตีบอสนั่นแหละ ก็ 12 ตัวหลักๆ 12 ตัวใช้อุปกรณ์ประมาณเท่านี้ 1 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้น แต่จริงๆ แค่ตัว damage หรือตัวแท้งหลักก็ได้นะ พวกตัว support หรือตัว heal ตัว heal อ่ะใช้เลือด หรือไม่ก็ใช้โจมตีเวทใช่ไหมแต่ตัว support อ่ะใช้พวกความเร็ว หรือ debuffer ใช้พวกความเร็วแม่นยำไอ้พวกนั้นอ่ะไม่ต้องอัพ status ให้มันมากมาย ส่วนใหญ่จะเน้นพวกตัวทำ damage attacker พวกตัวโล่ให้โล่หนาๆเพื่อดันพลังเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างแอสตาปีกเนี่ยต้องดันพลังให้สุด เพราะแอสตาปีกจะใช้ได้เนี่ยต้องเป็น 5 ดาว แล้วก็การ์ด 5 ดาวถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผม โอเค อยากให้รีวิวตัวละครไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับตัวละครผมมีประมาณนี้ นะครับ ก็มีประมาณนี้ นะครับจริงๆเดี๋ยวผมทำคลิปไอ้นี้ด้วยทำคลิปว่า tier list ตัวละครตัวไหนน่าเอาตัวไหนไม่น่าเอาไม่ใช่ tier หรอกแต่ว่าตัวไหนน่าเอาหลังจากนี้จริงๆผมเคยมีทำภาพไว้ ในโพสต์ในกลุ่มหรือว่าในชุมชนไปแล้วล่ะแต่ว่าจะทำคลิปแยกออกมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นเผื่อใคร ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ